ครับมีคนถามมา ก็ต้องตอบไปเป็นธรรมดานะครับ ผมอู้มาเมินแล้วไอ้เรื่องไอ้ไอ้เสียงโทล้านนาเนี่ยเสียงโทพิเศษเนี่ยนะครับ อ่าคือการผันเสียงของ ใน สารบบของ เมืองล้านนาเนี่ย เปิ้นฮ้องว่ามันผันเสียงได้นักกว่า กว่าภาคกลางนะคือของไทยนะ เอาเอาของไทยก่อนนะฮะปิดนี่ไว้นะฮะ ใจ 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 ใจหรือใช่เนี่ยนะฮะ ใจ ใจ นะมีมีห้าเสียงนะฮะ แต่ของเมืองมันมาใจอย่างอ้านนะครับ มันใจ ใจ ใจ ใจใจ มันขึ้นไปมันหน่อยนะมันขึ้นไปมันหน่อยใจใจ ใจ ใจ เนี่ยมันเป็นห้องว่า โทพิเศษหรือตี ที่ผมห้องว่าโทล้านนาเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันนี้มันเป็นอันเนี้ยเลขเนี่ย บอกเกี่ยวกับว่านะฮะเขาจะอยู่พะเยาเนาะนี่คนพะเยาเพิ่นถามมา บอกว่าพะเยาลำปางเมืองแป้งนั่นใจเราสาระบบอันนี้หมดอะ จะต่ำไม่หน่อยก็กดลงไปจะสูง ก็ขึ้นไปอ่านะใจ อ่า ใจสามัญ อืม ใจ เอกอันนี้ใจเนี่ยมันเขามีความหมายแล้วนะใจ ก็เหมือนก็ใส่นั่นแหละเอกไม่เอก โทธรรมดาเนี่ยไม่โทเนี่ยเป็นห้องไม่โทธรรมดาเนี่ยนะ เมืองใต้เป็นห้องว่า ใจ ผ้า เจ้า มันไม่ใช่เจ้านะอ่าเจ้า ข้า มันมาได้นะฮะ มันถ้าจะถ้าจะขึ้นเป็นโทพิเศษเต็มหน่อยเมืองเหนือมันจะต้องเป็น ผมเลยเติมจุดลงไปเนี่ยบอกว่า อ่านี่นะฮะเปิ้ลบะหมี่แต่ผมเออเอาใส่เครื่องหมายก็รู้ว่าอ๋อนี่มันเป็นโทพิเศษ ใจใจ ผ้า ข้าเจ้า อ่าเนี่ยเนี่ยหมู่โทพิเศษมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นใจ อ่า มันมันเป็นตีไปแล้วเนี่ยใจ ไล่ น้อย อ่าถ้าน้อยน้อยมันอยู่นี่เนี่ย น้อยมันอยู่นี่มันไม่ใช่อยู่นี่นะอันนี้มันหน่อยนะ ก็คง เข้าใจนะครับ ในล้านนาเนี่ยสารบบของการผันเสียงของล้านนาเนี่ย มันจะมีอยู่หกเสียงนะฮะใจ ใจ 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 ใจใจ เนี่ยอันนี้คือเสียงสารบบของล้านนานะครับ ผมก็อายุหกสิบแล้วนะครับ เกิดมามันก็จึงมีอย่างเงี้ยอ่ามันมันมีอย่างละมันถึงอย่างเงี้ยนะครับ ก็ก็ลองเอาเอาเสียงนี้ไปเทียบดูนะครับ ถ้าสงสัยอย่างไรนี่ก็ มาถามต่อได้นะครับครับขอบคุณครับ